บ่ายแก่ๆช่วงอากาศกำลังร้อนระอุที่สุดของวัน ท่ามกลางทุ่งโล่งที่ชาวบ้านต้อนวัวควายมาเลี้ยงกลางป่าดงใหญ่ เสียงร้องไห้ฮือๆของหญิงคนหนึ่ง ที่กำลังกึ่งเดินกึ่งวิ่ง มาทางบ้านตาเพิ่ม ด้วยความร้อนใจ
ตาเพิ่มตาเพิ่มตายแล้วไอ้จ้อยลูกของข้ามันโดนเสือขาบไปแล้ว
นางเจียมร้องไห้ครวญครางประหนึ่งใจจะขาด อ้าวเฮ้ยมันไปทางไหนล่ะไอ้เจียม เดี๋ยวข้าขึ้นไปเอาปืนบนบ้านก่อนนะโว้ย ว่าแล้วตาเพิ่มจึงผุดลุกจากแคร่ที่นั่งรีบขึ้นไปบนบ้าน ก่อนจะลงมาหานางเจียมพร้อมกับปืนลูกซองประจำกาย ไปกันโว้ยไอ้เจียม เอ็งนำข้าไปสิ เออ แล้วนี่ไอ้แก้วผัวเอ็งมันหายไปไหนวะ ตาเพิ่มเอ่ยถามขณะที่ทั้งสองคนกำลังเดินทางอย่างเร่งรีบ
มันเข้าป่าไปกับพ่อเฒ่าสิงห์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่กลับมาเลย
นางเจียมสะอื้นตอบ หมู่บ้านเพิ่งตั้งใหม่ มีไม่ถึง10หลังคาเรือน ไม่ไกลจากหมู่บ้านฐานเจ้าป่ามากนัก ทั้งยังเป็นเส้นทางที่ตัดผ่านเข้ามายังลำห้วยหนองสังกลางป่าดงใหญ่ ชาวบ้านแถวนั้นจึงพากันเรียกว่าบ้านห้วยหนองสัง โดยตาเพิ่มเป็นผู้นำจากบ้านฐานเจ้าป่า เข้ามาถากทางที่ทำกินเพิ่มเติม เพื่อขยายอาณาเขต ที่ทางทำไร่ทำสวน นางเจียมนำทางตาเพิ่มมาถึงห้วยหนองสัง ก็พบเข้ากับร่องรอยเศษเลือด และชิ้นส่วนของเนื้อบางชิ้น ที่ฉีกขาดกระจัดกระจาย ทั้งยังมีรอยเท้าเสือย่ำเต็มไปหมด ทำใจสะเถอะนะไอ้เจียมเอ้ย ไอ้จ้อยลูกของเอ็งมันคงไม่น่าจะรอดแล้ววะ ตาเพิ่มพูดพร้อมมองนางเจียมที่ในตอนนี้แทบจะเป็นลมล้มทั้งยืน นางเจียมเองถึงกับปล่อยโฮ หัวใจของนางต้องแตกสลาย ลูกชายคนเดียวต้องมาตายจากไป ด้วยวัยแค่เพียง12 ปี นางร้องคร่ำครวญด้วยความเสียใจ เหตุเพราะ พาลูกมาเลี้ยงควายที่ชายป่า เห็นว่าอากาศร้อนจึงพากันลงน้ำงมหอยหาผักหาปลาตามประสาสองคนแม่ลูก ช่วงที่ไอ้จ้อยมันขึ้นไปเอาย่ามมาใส่ผักนั้น นางเจียมเองได้ยินเสียงไม้หักดังผงผาง ไม่ไกลจากลำห้วยทางด้านที่ไอ้จ้อยกำลังขึ้นไป กลิ่นเหม็นสาบตลบอบอวนลอยมาตามลม ทำให้นางเจียมรู้สึกแปลกใจ จึงแหงนหน้ามองไปทางลูกชาย พลันสายตาของนางเจียมก็เหลือบไปเห็นเสือตัวใหญ่ ทำท่าหมอบคลานทางด้านหลังของไอ้จ้อย แต่ไม่ทันที่นางเจียมจะได้ร้องบอก เสือตัวนั้นกระโจนขย่ำเข้าที่ก้านคอจนมันหักพับลงไป ไอ้จ้อยเองมันชักกระตุกอยู่ครู่เดียวก็นอนแน่นิ่งไป จากนั้นมันกัดกระชากลากถึงดึงเอาร่างไร้วิญญาณของไอ้จ้อยไปต่อหน้าต่อตา นางเจียม ที่กำลังตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ทำให้นางเจียม ต้องวิ่งร้องตะโกนไปยังหมู่บ้าน เพื่อไปตามหาคนมาช่วย เย็นวันนั้นที่บ้านของนางเจียม ขณะที่ตาเพิ่มกำลังปรึกษากันกับชาวบ้านว่าจะทำอย่างไร นายแก้วผู้เป็นสามีของนางเจียมเองก็เดินออกมาจากชายป่าพร้อมกับกระจงตัวงาม อ้าวอีเจียม เอ็งเป็นอะไรหรือ มานั่งร้องไห้อะไรตรงนี้ นายแก้วเอ่ยถามผู้เป็นเมีย เมื่อเห็นนั่งร้องไห้ ในขณะที่ชาวบ้าน ต่างพูดคุยกันอย่างอึ้งคะนึงเรื่องเสือกินคน อ้าวเฮ้ย อีเจียม เอ็งบอกข้ามาสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นายแก้วพูดขึ้นอย่างเสียงดัง
ไอ้จ้อย เสือมันลากไอ้จ้อยไปกินแล้วพี่
นางเจียมพูดขึ้นทั้งที่ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ เห็นว่าสามีกลับมา ไม่พบเจอกับลูกยิ่งเศร้าใจกันไปใหญ่ นายแก้วเองถึงกับปล่อยโฮทิ้งกระจงตัวนั้นโผเข้ากอดนางเจียม ทำใจสะเถอะนะไอ้แก้วอีเจียมเอ้ย ข้าพาคนเข้าไปตามหาศพไอ้จ้อย บริเวณนั้นหลายรอบแล้ว ก็ยังไม่พบร่องรอยของมันเลย ข้าว่าไอ้เสือตัวนี้มันต้องเป็นเสือสมิงอย่างแน่นอนวะ จึงสามารถซ่อนเร้นอำพรางศพได้ ตาเพิ่มพูดปลอบใจสองผัวเมีย ที่ต้องสูญเสียลูกชายไป อย่างน่าสลดเสียใจเป็นอย่างยิ่ง มึงไอ้สมิงตัวไหน มึงเจอกับกูแน่ นายแก้วตะโกนก้องด้วยความแค้น ในขณะที่ชาวบ้านทุกคน กำลังปรึกษาหารือกันอยู่นั้น ช่วงหนึ่งตาเพิ่มเลยเอ่ยถามขึ้น อ้าวไอ้แก้ว ไหนอีเจียมมันบอกกับข้าว่า พ่อเฒ่าสิงเข้าป่าไปด้วยกันกับเอ็งไม่ใช่หรือ อ๋อแกกลับมาก่อนตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว แกไม่ค่อยสบาย คืนก่อนนั่งห้างไม่มีสัตว์มาให้ยิง เช้ามาฉันเลยนั่งซุ่มยิงกระจง ก็เลยเดินตามมาทีหลังนี่แหละ นายแก้วพูดจบเสียงไอแคกๆก็ดังมาจากบนบ้าน คงเป็นเสียงของพ่อเฒ่าสิงห์ ที่ไม่ได้ออกมาต้อนรับขับสู้ แม้จะรู้ข่าวว่าหลานชายตนถูกเสือฆ่าไปกินก็ตาม ชาวบ้านทั้งหมดต่างตกลงกันว่าจะช่วยกันลงขันให้ตาเพิ่มไปจ้างนายพรานเก่งๆมาตามล่าไอ้เสือตัวร้ายนี้ เนื่องจากหมู่บ้านห้วยหนองสังนั้น ขาดพรานมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในการล่าเสือ เมื่อได้ยินข่าวว่าบ้านฐานเจ้าป่ามีพรานจอมอาคม ตาเพิ่มผู้อาวุโสในหมู่บ้าน จึงขันอาสาจะเดินทางไปที่บ้านฐานเจ้าป่าทันที ในเช้าของวันรุ่งขึ้น สายสายของวันนั้นที่หมู่บ้านฐานเจ้าป่า ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อยู่หรือเปล่า ตาเพิ่มตะโกนเรียกเสียงดังออกมา อ้าวว่ายังไงล่ะตาเพิ่มไม่ได้เจอกันนานเลยนะ มีธุระอะไรหรือ ผู้ใหญ่สอนเอ่ยถาม โอ้ย แย่แล้วล่ะผู้ใหญ่ มีข่าวไม่ดีเลย เมื่อวานนี้มีเสือใหญ่มาคาบเด็กเลี้ยงวัวในหมู่บ้านไปกิน ตอนนี้ยังหาศพไม่เจอเลย ครั้นจะให้ชาวบ้านไปช่วยกันตามหาเอง ก็เกรงจะเกิดอันตรายนะสิ เพราะมีปืนแก๊ปเพียงไม่กี่กระบอก ก็เลยมาแจ้งข่าวผู้ใหญ่นี่แหละ ได้ยินว่าพรานแสนน้องชายของผู้ใหญ่มาอยู่ในหมู่บ้าน เราจึงตกลงกันว่าจะมาจ้างพรานแสนให้ไปช่วยตามล่าไอ้เสือตัวนั้นนะสิ เพราะตอนนี้ทุกคนในหมู่บ้าน ต่างหวาดระเวงไม่เป็นอันทำมาหากินเลย เอาเถอะตาเพิ่มเอ้ย พวกเราคนกันเองทั้งนั้น เดี๋ยวฉันจะพาไปหาทิดเสน แต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะ ที่กระท่อมท้ายหมู่บ้าน ผู้ใหญ่สอนกับตาเพิ่ม ทั้งสองคนนั่งรอจนบ่ายแก่ๆ ก็ยังไม่เห็นพรานแสนกลับมา เมื่อเห็นว่านานเกินควร ผู้ใหญ่สอนจึงรับปากกับตาเพิ่ม ว่าจะให้พรานแสนไปช่วยล่าเสือ ส่วนตาเพิ่มให้รีบกลับไปบอกชาวบ้านก่อน เดี๋ยวจะมืดค่ำไปมากกว่านี้ เมื่อตกลงกันแล้ว ตาเพิ่มจึงได้ขอตัวกลับในทันที ระหว่างทางที่ตาเพิ่มเดินมานั้น มีบางช่วงบางตอนต้องเดินผ่านป่าโปร่งที่ไม่ไกลมากนัก แต่ทว่าในตอนนั้นเอง ในสุมทุ่มพุ่มไม้ข้างๆทางเดิน มีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องหมายประสงค์ร้ายกับชายชรา ในระหว่างนั้นเอง ตาเพิ่มรู้สึกได้ว่า เหมือนจะมีสิ่งบางอย่างจ้องมองแกเช่นกัน ตาเพิ่มตั้งสติมั่น มือกระชับปืนแน่น ด้วยประสบการณ์ที่เคยมี หากมีสิ่งผิดปกติพุ่งเข้ามา แกเองพร้อมที่จะลั่นไกทันที แต่หาได้เป็นไปตามนั้นไม่ ไอ้เพิ่มเอ้ย รอข้าหน่อยโว้ย เสียงเฒ่าสิงตะโกนเรียกมาจากด้านหลัง อ้าว พ่อเฒ่าสิง ไปไหนมานั่น ตาเพิ่มเอ่ยถามขึ้น ข้าไปซื้อยาและของใช้ที่บ้านฐานเจ้าป่ามา เอ็งเดินอยู่ไวๆเลยรีบเดินตามมานี่แหละ เฒ่าสิงพูดขึ้น อ้าว เห็นไอ้แก้วบอกว่าแกไม่สบายไม่ใช่หรือ ทำไมถึงมาเดินซื้อของเองล่ะ ใครก็รู้ว่าฉันจะมาที่บ้านฐานเจ้าป่า เมื่อเช้าก็น่าจะฝากฉันมานะ ตาเพิ่มพูดขึ้น พร้อมกับสายตาที่มองเฒ่าสิงด้วยความสงสัย น่าทีแรกข้าว่าจะฝากให้ไอ้แก้วกับอีเจียมมาซื้อ แต่เห็นว่ามันกำลังเสียใจอยู่ เลยไม่อยากรบกวนมัน อีกอย่าง ข้าก็เป็นพรานเก่า เองก็รู้ดีนี่ พวกเสือสางนางไม้ ข้าไม่ค่อยเท่าไรหรอก เป็นเรื่องจริงอย่างที่แกพูด สมัยก่อนนั้นพ่อเฒ่าสิงห์ก็เป็นพรานใหญ่ที่แกกล้าวิชาอาคมอยู่พอสมควร ตาเพิ่มได้แต่คิดในใจ ข้อพิรุธหลายอย่างของเฒ่าสิงห์ ที่ตาเพิ่มรู้สึกผิดปกติ แกจึงระวังตัวเพิ่มเป็นพิเศษ นี่พ่อเฒ่าสิงห์เดินนำหน้าข้าไปก่อนสิ ข้าจะเยี่ยวข้างทางก่อน ตาเพิ่มพูดลองใจเฒ่าสิงห์ขึ้นมา ข้าไม่รีบหรอกโว้ยไอ้เพิ่ม ข้ากำลังเหนื่อยๆ ขอนั่งพักรอเองก็ได้วะ เท่านั้นเองตาเพิ่มกระชับปืนเล็งไปที่เฒ่าสิงห์ทันที เฒ่าสิงห์แกเป็นเสือสมิงใช่ไหม อ้าวเฮ้ยไอ้เพิ่มมึงบ้าไปแล้วหรือ จะมายิงกูทำไม ฉันรู้ว่าแกเป็นพรานเก่า แต่คนเป็นพรานจะเก่งขนาดไหน ในทางเดินป่าคนเดียวแบบนี้ ทำไมแกไม่พกปืนมาด้วยวะ แล้วไหนล่ะยาและของใช้ที่แกไปซื้อมา ทำไมเดินมาตัวเปล่าแบบนี้ อีกอย่าง เมื่อวานแกก็นอนเหมือนคนป่วย วันนี้ดันมาวิ่งตามฉันอีก แถมยังไม่ลงมาดูใจลูกชายกับลูกสะใภ้ของแกเลย เฮ้ มึงฉลาดดีนี่ไอ้เพิ่ม พอเฒ่าสิงห์ทำท่าหมอบคลานพร้อมเสียงคำรามโฮก ตาเพิ่มจึงสับนกไก่ลั่นทันที ร่างนั้นผงะงายหลัง แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะแน่นิ่งไป กระสุนนัดนั้นทำได้แค่ระคายผิวหนังของมันเท่านั้น สมิงเฒ่าคำรามโฮกพร้อมกระโจนตะปบศีรษะทันที โชคยังดีที่ตาเพิ่มเหงือปืนมาบังไว้ทัน แต่ก็ปิดบังเพียงส่วนสำคัญในร่างกายเอาไว้เท่านั้น กรงเล็บของมันบางส่วน กรีดไปบนท่อนแขนของเก จนปืนลูกซองเดียวกระเด็นหลุดมือไป ช่วยด้วยช่วยด้วยโว้ย ตาเพิ่มร้องตะโกนสุดเสียง ก่อนวินาทีสุดท้ายจะมาถึง แกหลับตาพริม ยอมรับในสังขารที่ร่วงโรย เสียงปืนปริศนาดังก้อง ก่อนที่จะมีร่างหนึ่งเข้ามาประคองตัวของแกขึ้นมา เป็นยังไงบ้างตา เสียงชายหนุ่มปริศนาเอ่ยถามขึ้นขณะประคองตัวตาเพิ่มขึ้นมา เสือ เสือสมิง ตาเพิ่มพูดขึ้นด้วยอาการอ่อนแรง เพราะว่าเสียเลือดมาก ที่กระท่อมท้ายไร่ ชายสองคนกำลังช่วยกันทำแผลให้กับตาเพิ่ม พร้อมทั้งเช็ดเนื้อตัวที่เปื้อนเลือดด้วยน้ำอุ่น จนสักพักหนึ่งแกจึงได้สติกลับคืนมา นี่ ข้าอยู่ไหนเหรอพนม ตาเพิ่มเอ่ยถามเมื่อลืมตาขึ้นมาแล้วพบเข้ากับชายหนุ่มคนหนึ่ง อ้ออยู่ที่กระท่อมผมเองครับตา พรานแสนเอ่ยตอบ ผู้ใหญ่สอนเดินเข้ามาพร้อมกับหม้อต้มยาที่กำลังร้อนๆอ้าวผู้ใหญ่ ที่นี่ที่ไหนอ่ะ ตาเพิ่มเอ่ยขึ้นมาด้วยความมึนงง ที่กระท่อมของทิดแสนยังไงล่ะ ผู้ใหญ่สอนตอบขึ้นมา พ่อหนุ่มหรือที่ชื่อพรานแสน เออ ขอบใจมากนะพรานแสนที่ช่วยชีวิตข้าไว้นะ แล้วสมิงเฒ่ามันตายหรือยัง คนในหมู่บ้านข้าตอนนี้ไม่แย่ไปแล้วหรือ ตาเพิ่มพูดด้วยความร้อนใจ ยังหรอกตา ฉันยิงมันบาดเจ็บ มันคงหนีเข้าป่าไปแล้วละ พรานแสนพูดขึ้น แต่มันเป็นคนในหมู่บ้านข้า ข้าเห็นมันกับตา มันเป็นเสือสมิง เท่าสิง มันเป็นเสือสมิง ตาเพิ่มเอ่ยขึ้นด้วยท่าทีที่ตกใจ เอาอย่างนี้ละกันนะตาเพิ่ม ตอนนี้แกได้รับความบาดเจ็บอยู่ เดี๋ยวข้าจะให้ทิดแสนเข้าไปตามล่ามันเองผู้ใหญ่สอนพูดขึ้น หลังจากนั้นครู่เดียวตาเพิ่มก็หลับไป ที่บ้านห้วยหนองสังเวลานี้ เฒ่าสิงจอมเจ้าลี่ เส่งทำเป็นนอนป่วยอยู่บนกระท่อม พร้อมทั้งเอ่ยบอกทุกคนในหมู่บ้านว่า ตาเพิ่มนั้นเป็นเสือสมิง จนทำให้ทุกคนนั้นต่างตื่นตกใจ ทุกคน ถ้าเห็นตาเพิ่มกลับมา พวกเรายิงมันได้เลยนะ มันเป็นเสือสมิง ไอ้แก้วพูดขึ้นด้วยความแค้น ใช่ใช่ ไม่น่าเชื่อเลย พวกเราทุกคนต่างนับถือแก มีเรื่องอะไรก็ให้แกช่วยเหลือ แต่ไม่นึกเลยว่าแกจะเป็นสมิงในร่างคน ข้าว่างานนี้เห็นทีจะต้องแตกหักกันไปข้างหนึ่งซะแล้วโว้ย ชายชาวบ้านอีกคนเอ่ยสมทบขึ้นมา ช่วงหัวค่ำของวันนั้นเอง พรานแสนได้เดินทางมายังหมู่บ้านห้วยหนองสัง พร้อมทั้งถามถึงเรื่องราวของเสือกินคนกับชาวบ้าน ไอ้แก้วมันจึงเล่าเรื่องเสือสมิงตาเพิ่มให้กับพรานแสนฟังเมื่อได้ยินดังนั้นพรานแสนก็พอที่จะรู้แล้วว่าตัวการที่แท้จริงคือเฒ่าสิงจอมเจ้าเล่ห์นั่นเอง ที่ปั่นหัวของชาวบ้านให้สับสน เพื่อมันจะได้มีเวลารักษาตัว ไอ้แก้วชักชวนพรานแสนให้ไปนอนค้างที่บ้านของมัน เพราะพรุ่งนี้เช้าจะได้พากันแกะรอยไปตามหาศพไอ้จ้อย มาทำพิธีทางศาสนาสักที ดึกดื่นคืนนั้น ทุกคนกำลังหลับสนิท เฒ่าสิงเห็นท่าจะไม่ดีถ้าไม่ฉวยโอกาสยามนี้จะต้องมีภัยถึงตัวเป็นแน่แท้ จึงค่อยๆย่องลงมาหมายจะลากพรานแสนออกไปขย่ำให้ดับสิ้น พรานแสนที่นอนอยู่ข้างกองไฟนั้น เตรียมตัวรอเวลานี้อยู่แล้ว เขาเตรียมมีดหมอที่ได้มาจากพระธุดงค์ตอนออกลาดตระเวนชายแดน เพราะกระสุนเงินลงอาคมที่เขายิงไปเมื่อตอนบ่ายแก่ๆนั้น เอาสมิงอาคมอย่างเฒ่าสิงไม่ลงแน่ๆเสียงย่องเดินของชายชรา มาหยุดยืนที่ด้านหลังของชายหนุ่ม เฒ่าสิงไม่รอช้า หมอบต่ำกลายร่างเป็นเสือทันที หลังจากนั้นก็กระโจนเข้าตะปบร่างของพรานเสนที่นอนข้างกองไฟในทันที ท่อนไม้ขนาดใหญ่ รูปร่างเหมือนคนนอนหลับ ที่พรานเสนเองสีเส้งคลุมผ้าห่มเอาไว้มันใช้ได้ผล เฒ่าสิงประเมินพรานเสนต่ำไป เสียงจากปืนลูกซองเฟดดังสนั่นออกมา จากที่ซุ่มซ่อนของพรานเสนใกล้ๆบริเวณนั้น สมิงเฒ่าชะงักงันเมื่อถูกซุ่มยิงในระยะเผาขน นายแก้วกับนางเจียมสะดุ้งตื่นขึ้นมาต่างตกใจร้องโวยวาย เมื่อเห็นเสือใหญ่ที่ยืนจังก้าประจันหน้ากับพรานแสน ไม่ถึงอึดใจ สมิงเฒ่ามันพุ่งทะยานเข้าใส่ร่างพรานแสนทันที แต่ทว่า มีดอาคมของพรานแสน ได้ตั้งท่าเตรียมรอมันไว้แล้ว อวสานของมันมาถึง เมื่อได้ยินดังฉับสองสามที ร่างของมันชักกระตุกพักเดียว ก็หยุดเคลื่อนไหว นอนแน่นิ่งทับร่างของพรานแสนไปในทันที ไอ้แก้วที่ตั้งสติได้ก็ไปเรียกชาวบ้านที่ใกล้เคียง ให้มาช่วยกันดึงร่างของพรานเสน ออกมาจากซากของเสือร้าย เป็นยังไงบ้างนายพราน บาดเจ็บตรงไหนไหม ชายชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้นเมื่อเหตุการณ์สงบลง ก็จุกเสียดนิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นอะไรมาก พรานแสนเอ่ยขึ้นพร้อมกับยันตัวลุกขึ้นยืน พวกเราขอบใจมากนะพรานแสน ที่ช่วยพวกเราปราบสมิงตาเพิ่มนะ นายแก้วพูดขึ้นโดยไม่ได้เอะใจ ผมว่าทุกคนคงเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ ตาเพิ่มแกไม่ได้เป็นเสือสมิงหรอก แกโดนเสือสมิงเล่นงานจนได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้กำลังพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านฐานเจ้าป่า ส่วนคนที่เป็นเสือสมิง คือพ่อเฒ่าสิงห์ ฮะว่าอะไรนะ นายแก้วยังไม่ได้จะเอ่ยถ้อยคำใด ร่างของเสือสมิง ก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง พ่อ สิ้นเสียงนั้นนายแก้วก็ร้องไห้โฮ เมื่อเห็นร่างของพ่อเฒ่าสิงห์ บัดนี้ได้กลายเป็นครึ่งคนครึ่งเสือ โธ่พ่อ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ นายแก้วพูดพร้อมสะอื้นไห้ แกอาจจะผิดข้อละลำทำให้แกต้องเป็นเสือสมิงก็ได้นะครับ พรานแสนเอ่ยออกมา ก็น่าจะใช่นะครับพรานแสน เมื่อก่อนแกเป็นพรานที่มีวิชาอาคมแก่กล้าคนหนึ่ง แต่ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใด ตั้งแต่พวกเราย้ายมาอยู่ที่นี่ แกก็ป่วยออดๆแอดๆซ้ำยังมีไข้ป่าขึ้นสมอง มีอยู่วันหนึ่งเห็นแกกินอะไรไม่ได้ จึงทำลาบเลือดหมูป่าที่ยิงมาได้สดๆให้แกกิน ทีแรกแกก็มีทีท่าว่าจะไม่กินอะไรเลย แต่ร่างกายแกไม่มีเรี่ยวแรง เป็นเหตุจำเป็นที่แกต้องฝืนกินเพื่อเอาชีวิตรอด หลังจากนั้นมาอาการของแกก็เริ่มดีขึ้นจนดูแข็งแรง จึงพากันเข้าป่าล่าสัตว์กันบ่อยๆครับ เมื่อได้เนื้อได้ปลามาแกมักจะแบ่งไว้ทำลาบดิบอยู่เสมอ จากที่ไม่เคยชอบกินเลย แต่พักหลังมานี้แกมักจะขอตัวกลับบ้านก่อน และลงจากห้างก่อนเช้าทุกครั้ง โดยไม่เกรงกลัวว่าจะผิดธรรมเนียมของพรานเลย จนกระทั่งมีเหตุการณ์ที่ไอ้จ้อย โดนเสือลากไปกินเมื่อวานนี้แหละครับ นายแก้วเล่าให้ทุกคนได้ฟัง คุณมีวิชาเสือเย็นหรือเสือสมิง มักจะถือข้อละลำ ว่าจะไม่กินของดิบครับ เพราะถ้ากินแล้วส่วนมากจะติดใจ จนควบคุมตัวเองไม่ได้ จึงจำเลงแปลงกายเป็นเสือออกไปล่าเนื้ออยู่เป็นประจำยิ่งถ้าได้กินเนื้อคนแล้ว วิญญาณของคนตายจะเข้ามาสิงสู่ ยิ่งมากเข้า จะทำให้สามารถจำเลงแปลงกายเป็นคนไปหลอกล่อเหยื่อมากินได้อีก ที่น่ากลัวที่สุด คือคนที่มีวิชาอาคมอยู่แล้ว จะยิ่งทำให้วิชาเหล่านั้นเข้มขลังมากขึ้นไปอีกเท่าตัว โชคยังดีนะครับ ที่พวกเราจัดการเสือสมิงได้ทันการ ขืนปล่อยไว้นานผมว่าบ้านห้วยหนองสังและบริเวณใกล้เคียงคงอยู่กันไม่ได้แน่ๆครับ พรานแสนพูดพลางม้วนยาเส้นจุดสูบ คนทั้งหมดพูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งก็ช่วยกันหาไม้หาฟืน มาเผาร่างเฒ่าคำสิง ที่เขตชายป่า ในขณะที่พรานแสนทำพิธีสวดบังสกุลเบื้องต้นอยู่นั้น ร่างของเฒ่าสิงที่กำลังถูกเผาไหม้ก็เปล่งแสงสีเขียว กลายเป็นรูปร่างของไอ้จ้อย ลูกของนายแก้ว ก่อนจะพวยพุ่งลับไปในดงป่าลึก พร้อมเสียงหวีดร้องแว่วกังวาน ค่อยๆลับหายไปในดงไพร แย่แล้วละแบบนี้ สมิงพราย พรานแสนคิดอยู่ในใจ ขณะมองแสงสีเขียวของเฒ่าสมิงที่หายไปจนลับตา เช้าวันรุ่งขึ้น พรานแสนจึงพานายแก้วและชาวบ้านชายฉกรรจ์เดินตามรอยเท้าเสือ ที่สมิงเฒ่าสิงทำเขตอาคมสะกดบังตาเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นศพของไอ้จ้อย เพื่อตัวมันเองจะได้ไปแทะซากโต ไม่ไกลจากลำธารห้วยน้องสัง ทุกคนจึงได้มาพบศพของไอ้จ้อย ที่ร่างกายขาดวิ่นกระจุยกระจาย พร้อมทั้งหนอนตัวขนาดใหญ่ ชอนชัยยั้วเยี้ยเต็มไปหมด แมลงวันหัวเขียวตัวใหญ่บินแตกหึง เมื่อคนทั้งหมดเดินมาถึง ไอ้แก้วจึงตัดสินใจที่จะเผาร่างลูกชายบริเวณนี้เลย เพราะกว่าจะใช้เวลาเอากลับไปบ้านได้ คงจะแย่เอาการ ทั้งหมดจึงจัดการเผาศพกันแบบเรียบง่าย โดยที่ไม่รู้เลยว่าพรานเสนกำลังจ้องมองเครื่องเซ่นธูปเทียนไหว้ ที่ทำสะกดวิญญาณโหงพรายเอาไว้ เฒ่าสิงห์นี่ร้ายจริง ถึงขนาดสะกดวิญญาณเอาเป็นพรายสมิงแทนร่างตนกันเลยทีเดียว เหตุการณ์บ้านหนองห้วยสังสงบลงแล้ว ทุกคนต่างใช้ชีวิตตามปกติ คงมีเพียงพรานแสนเท่านั้น ที่ยังคงครุ่นคิด กับเหตุการณ์ร้ายๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ในเขตป่าดงใหญ่ที่บ้านฐานเจ้าป่า หนองบอนและห้วยสัง เพศภัยหรืออาถรรพ์ป่าอะไรเนาะที่จะเข้ามากล้ำกลายหมู่บ้านดงแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง